สวัสดีครับผมแจ็ค The Ghost Radio ครับผู้ดำเนินรายการ The Ghost Radio ทาง YouTube ครับ ความเชื่อมโยงกันแน่นอนครับมันคือเรื่องของโลกหลังความตายทั้งโลกใบนี้ส่วนมากนะครับเขาจะเชื่อกันอยู่แล้วว่าโลกใบนี้มันมีโลกหลังความตายจริงๆเพราะฉะนั้นคำว่าโลกหลังความตายก็จะโยงไปถึงเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีเพราะฉะนั้นทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางฝั่งโลกใบนี้ทั้งหมดเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของเทศกาลแบบผีๆก็คงจะต้องพูดถึงเทศกาลวัน Halloween และที่สำคัญคือประเทศไทยของเราสมัยก่อนเนี่ยเราก็นับถือผีกันมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องผีกับเรื่องของประเทศไทยของเราเป็นเรื่องที่ใกล้กันมาก แต่เทศกาล Halloween ที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งยุโรปครับมันเป็นการเชื่อมโยงกันทางความสนุกมากกว่าจริงๆแล้วคนไทยน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเทศกาลวัน Halloween คืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ โลกหลังความตายบ้างรู้อย่างเดียวว่าเทศกาล Halloween คือเทศกาลที่แค่แต่งตัวผีแล้วก็ออกมาหลอกออกมาเล่นสนุกกันแค่นั้นเองครับสำหรับประเทศไทยของเราผมว่ามันคือความบันเทิงอย่างหนึ่งครับ ผมว่าผีไทยมันมีความหลากหลายของสปีชีส์ผมเรียกสปีชีส์ผีก็แล้วกันนะครับซึ่งสปีชีส์ผีของไทยหรือว่าผีย่อยๆของไทยอ่ะมีเยอะกว่าบางที่ด้วยซ้ำเป็นรองแค่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเองแล้วผีไทยของเราค่อนข้างที่จะ advance ด้วยความที่มันเป็นบรรยากาศ แบบย้อนยุคผีหัวขาดผีกระสือหรือแม้กระทั่งผีปอบผีเปรตที่ต่างประเทศเขามองว่าเฮ้ยผีของไทยมันไม่ใช่แค่ หน้าขาวๆออกมาเดินแบบซอมบี้ออกมาแค่ดูดเลือดไม่ใช่ของผีไทยมันมีความ advance มากกว่านั้นมีเรื่องของการหายตัวมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์มีการหลอกมีความน่ากลัวและที่สำคัญคือผีไทยที่ต่างชาติรู้จักแน่นอนเราต้องพูดถึงผีนางรำครับ เป็นผีที่ทั่วทั้งโลกยอมรับว่าเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและเป็น symbolic หนึ่งของผีไทยครับ ถ้าถามส่วนตัวผมจะกลัวผีนางรำมากที่สุดหนึ่งคือผมว่าผีนางรำอ่ะมัน advance เรื่องของการที่จะออกมาหลอกคนเขาไม่ได้ออกมาแค่เปล่าๆส่วนมากคือจะออกมาแบบมีวงดนตรี มีปี่พาทย์มาพร้อมกับเสียงระนาดแล้วก็การแต่งองค์ทรงเครื่องของเขาที่ออกมาแล้วเต็มแล้ววิธีการออกมาก็คือนึกถึงนางรำหน้าขาวๆออกมาหลอกออกมาตั้งวงลำอันนี้ผมกลัวกลัวการที่เราจะไปพักตามโรงแรมต่างๆแล้วก็ไปเจอผีนางรำเหมือนที่ฝรั่งบางคนเขาบอกว่าเขามาเมืองไทยแล้วเขาไปเจอในที่นี้คือเหมือนกับว่าประเทศไทยดีเนาะก่อนนอนหรือว่าก่อนเข้าพักเนี่ยมีมาโชว์ให้ดูด้วยโชว์แบบรำไทยๆอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้คือผีนางรำนะครับ ถ้าถามว่าเทคนิคเห็นผีทำแบบไหนที่มันเห็นผลเหรอคือถ้าถามส่วนตัวผมว่ามันแล้วแต่คนวิธีการที่เห็นผีบนโลกใบนี้ผมทำมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะมองลอดใต้หว่างขาเอาขี้เถ้าจากศพมาทาตา เอา ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นวิธีการเห็นผีอะแย่งเครื่องเส้นจาก ที่เราไปไหว้ผีอะไรอย่างเงี้ยครับทำมาหมดแล้วไม่เคยเจอแต่คนที่ไปด้วยเช่นแฟนรายการหรือว่าคนที่ไปสังเกตการณ์เขาเจอกันเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเฮ้ยไอวิธีการต่างๆอ่ะมันสามารถทำกันได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเจอเพราะฉะนั้นผมว่ามันอยู่ที่จังหวะที่ดวงของแต่ละคนมากกว่า ผมว่ายิ่งเราพัฒนาไปมากเท่าไหร่ครับการอธิบายหรือว่าการหาหลักฐานในเรื่องของสิ่งลี้ลับเหล่านี้ผมว่ามันชัดเจนมากยิ่งขึ้นยิ่งเราพัฒนาไปไกลต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีชมรมที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ศึกษาเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะมีเครื่องมือมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีในการตรวจจับเขาไม่ได้เรียกว่าวิญญาณนะครับเขาเรียกว่าคลื่นพลังงานซึ่งไอ้คลื่นพลังงานเหล่านี้มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาสามารถรวมตัวกันได้เป็นจำนวนหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันสามารถก่อให้เกิดสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ฝรั่งเขามีอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นโปรโตไกส์นะครับซึ่งทำให้มีเสียงทำให้สิ่งของขยับได้เพราะฉะนั้นไอ้คลื่นพลังงานหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยครับมันคือตัวแปรที่สำคัญในการที่จะใช้เครื่องมือในการตรวจวัดตรวจหาว่าเอ้ยถ้าตรงนี้มันมีคลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นหรือเปล่าผมว่ายิ่งพัฒนาไปไกลเท่าไหร่ไอ้เครื่องมือเหล่านี้มันจะตรวจจับชัดได้มากขึ้นครับ คือถ้าเป็นผีเฉพาะเจาะจงอ่ะผมว่า มันหลากหลายแต่ถ้าเป็นผีที่มันเป็นสถานที่เช่นโรงแรมผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของการที่มีโอกาสจะเจอผีมากที่สุดเพราะแต่ละคนในช่วงชีวิตนะครับจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ต้องไปพักในโรงแรมคนไปพัก100 คนอาจจะไม่เจอทั้ง100 คนแต่คนที่เขาเจอเขามักจะออกมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันว่าเฮ้ยฉันไปพักที่นี่มานะฉันเจอผีแบบนี้แล้วผีที่อยู่ในโรงแรมนะส่วนมาก 90% ผมให้เป็นผีผู้หญิง ผีผู้หญิงชุดขาวผมยาวเจอในอ่างน้ำเจอในตู้เสื้อผ้าเพราะมันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเช่นโดนฆาตกรรมหรือ อุบัติเหตุเสียชีวิตใดๆก็แล้วแต่นั้นสถานที่อันดับหนึ่งที่ มีโอกาสเจอผีมากที่สุดคือโรงแรมแต่ผมไม่ได้บอกว่าไปโรงแรมแล้วจะเจอผีนะอย่างที่บอกคือมันคือสถิติครับ มันเวลามันมาถึงขนาดนี้มันสู่ในโลกของยุคดิจิตอลนะครับคือผมมันเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งผมอยู่มาตั้งแต่ยุคอนาล็อกแล้วก็กระโดดข้ามมาที่ยุคดิจิตอลเพราะฉะนั้นเรื่องของ การนำเสนอการเล่าเรื่องผีมากกว่าครับที่มันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนไปสมัยก่อนคนโทรมาเล่าเรื่องผีเนี่ยจะเน้นไปที่เหตุการณ์เจอเจอเจอแล้วจบเลยแต่สมัยนี้วิธีการเล่าเรื่องผีที่เรารู้สึกว่าคนชอบก็คือการปูเนื้อเรื่องมาก่อนเขาจะไล่ลำดับก่อนว่าการที่จะไปเจอเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้าง1 2 3 4 5หรือบางคนอาจจะล้ำหน่อยอาจจะ advance หน่อยเล่าตั้งแต่10 9 8 7ลงมาถึง1เพราะฉะนั้นวิธีการ ฟังเรื่องผีแบบนี้ยุคนี้สมัยนี้คนชอบฟังเพราะว่ามันสนุกฟังเอาบันเทิงสมัยก่อนฟังเรื่องผีคือโหมันต้องจริงวะโหมันต้องตื่นเต้นแต่สมัยนี้ไม่แล้วครับความคิดคนเปลี่ยนไปแล้วฟังเอาแค่เอามันฟังเอาแค่นอนหลับฟังเอาแค่ให้มันมีความตื่นเต้นแค่นั้นเลยครับส่วนอื่นที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องผีเช่นเรื่องของกฎแห่งกรรมบาปบุญคุณโทษอันนั้นผมว่ามันเป็นผลพลอยได้ของการฟังเรื่องผีของคนคนหนึ่งที่เขาจะคิดได้ว่าอ๋อถ้าฟังแล้วผีแบบนี้ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้อย่าไปทำแบบนั้นถ้าไม่อยากโดนกรรมตามสนองก็อย่าไปทำร้ายใครก่อนผมว่าอันนั้นนะคือผลพลอยได้ของการฟังเรื่องผีมากกว่าครับ คือถ้าถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่านอกจาก การแค่คนโทรมาเล่าเรื่องผีแล้วให้คนมาฟังเรื่องผีมันสามารถต่อยอดไปทำอะไรได้บ้างจักรวาลของ The Ghost Radio อย่างที่บอกคือปีนี้เดินทางมาถึงปีที่9ผมก็เลยเฮ้ยลองต่อยอดจากเรื่องผีไหมจากเรื่องผีไปทำอะไรได้บ้างซึ่งคนไทยยังไงก็ชอบเรื่องผีจากผลงานหนังผีที่ผ่านมาไม่ต้องอะไรมากครับอย่างธี่หยดโอ้โห คนแบบ คือชอบอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับผีเพราะฉะนั้น The Ghost Radio ก็จะเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งที่เราจะขยายจักรวาลผีจากแค่เรื่องเล่าผีแล้วก็ขยายมาเป็นหนังสั้นขยายมาเป็นแอนิเมชันขยายมาเป็นบทความขยายมาเป็นนู่นนี่นั่นจนกระทั่งมันจะขยายมาเป็นซีรีส์ขยายมาเป็นหนังใหญ่และอย่างเนี้ยที่เรานั่งอยู่ก็คือขยายมาเป็นงานอีเวนต์งานอีเวนต์ที่ประเทศไทย ผมคิดว่ามันถึงควรกาลและเวลาที่จะมีได้แล้วสำหรับงานอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเรื่องผีโดยเฉพาะปีนี้ผมก็เลยจัดทำบ้านผีสิงขึ้นมาเอาแบบเอามันเอาสนุกเลยอะครับ ผมก็กล้าพูดว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึง คือถ้าเป็นบ้านผีสิงปกติทั่วไปก็แค่แต่งแล้วก็ให้คนออกมาหลอกผี แต่ของเราอ่ะใช้คอนเซปต์ชัดเจนครับว่าบ้านผีสิงของเราเนี่ยจะเป็นบ้านผีสิงที่สร้างมาจากได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่าใน The Ghost Radio นะครับซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นผีจากเรื่องเล่าหลาย ๆ เรื่องที่เอามารวมอยู่ในบ้านแต่ละหลัง ปีนี้ผมก็ทำมาเป็นบ้าน 3 หลังนะครับมีบ้านมีโรงแรมแล้วก็โรงพยาบาล เราก็จะใช้ผีจากเรื่องเล่าแต่เรื่องเนี่ยเข้าไปสอดแทรกอยู่ในจุดต่างๆ ที่คุณเข้ามาปุ๊บอ้าวนี่ไงผีโอ้ยเคยฟังเฮ้ยเคยเห็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยออกมาหลอกคุณออกมากระตุกต่อมความกลัวของคุณออกมากระชากขวัญคุณ แล้วก็เป็นบ้านผีสิงแบบจริงจังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือเราใช้ของที่มันใกล้เคียงกับของจริง และบางอันก็ใช้ของจริงเลยฮะทีมงานของผมดุเดือดมาก ก็อยากจะฝากชวนอย่างนี้ครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเทศกาล Halloween บ้านผีสิง หรือชื่นชอบการฟังเรื่องผี The Ghost Radio ทาง YouTube ของเราก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในการเข้ามาฟังเรื่องผี ส่วนงานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์นะครับตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาถึงวันที่ 10 พฤศจิกา ใครว่าง ใครเห็น message นี้ ใครเห็นข้อความนี้ ลองมาดูบ้านผีสิงของ The Ghost Radio ครับ ก่อนหน้านี้ผมไปดูงานที่ต่างประเทศมาหลายปีมาก แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องมีบ้านผีสิงที่น่ากลัวจริง ๆ สักทีหนึ่งอยากให้ทุกคนมาลองดูครับว่าความน่ากลัวของ The Ghost Radio จะน่ากลัวขนาดไหนครับ